เรียนจะจบม.หก แล้วนะครับ ยังไม่รู้ว่าอยากจะทำอะไรในอนาคตกันแน่ จะทำยังไงดีครับในการแก้ไขปัญหานี้ครับ
ลองถามกับตัวเองก็ได้ว่าอะไรที่เราอยู่กับมันนานๆได้ โดยที่เราไม่เครียดเราไม่ฝืน เวลาต้องอยู่กับสิ่งสิ่งนี้นานๆ ถ้าเกิดยังคิดอะไรไม่ออก เราอาจจะเอาเวลานั้นน่ะทำงานอะไรก็ได้ครับ เพื่อหาประสบการณ์ของเรา จนเรารู้ว่าเราชอบอะไร แล้วพอถึงจุดจุดหนึ่งปุ๊บ เราตัดสินใจได้เราค่อยเลือกเรียน
ปัญหานี้เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของนักเรียนเนาะมัธยมปลายไปช่วงมหาลัยเนาะเพราะว่าไม่รู้ว่าจะเลือกอะไร ซึ่งมันเป็นการตัดสินใจที่สำคัญมากเนาะเวลาเราเข้ามหาลัยนะครับหลายๆเด็กหลายๆคนก็คงมองว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะครับต้องคิดดีๆ ปัญหาคือเรียนจะจบม.หก แล้วนะครับยังไม่รู้ว่าชอบอะไรอยากจะทำอะไรในอนาคตกันแน่จะทำยังไงดีครับในการแก้ไขปัญหานี้ครับ
เรื่องความชอบอะครับ แต่ละคนก็มีความชอบแตกต่างกันไปนะ
อืม
แล้วก็สิ่งที่มาประกอบจนเรากลายเป็นความชอบนั่นก็คือสิ่งที่เราอยู่กับมันนานๆ และเรามีความสุขกับมัน
อืม
โดยที่เราไม่ฝืนตัวเองนะครับ
อืม
ต้องลองถามกับตัวเองก็ได้ว่าอะไรที่เราอยู่กับมันนานๆได้ โดยที่เราไม่เครียด เราไม่ฝืน เราไม่ได้รู้สึกว่าโดนบังคับ เวลาต้องอยู่กับสิ่งสิ่งนี้นานๆ ถ้าถึงระยะเวลาที่มันจะต้องเลือกเส้นทางแล้วจริงๆ
อืม
แต่ว่ายังคิดไม่ออกเลยจริงๆ ก็จะมีอยู่ สอง วิธีหลักๆนะครับ
อืม
วิธีแรกก็คือการเรียนสิ่งที่เป็นที่ต้องการของตลาด
อืม
เรียนไปก่อนเลยครับ ยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร แต่เลือกสิ่งที่ตลาดต้องการไปก่อน แล้วในระหว่างที่เรียน เมื่อเรารู้ตัวว่าเราชอบอะไร เราสามารถโอนย้ายหน่วยกิตได้ ทุกวันนี้เราสามารถโอนย้ายหน่วยกิตไปเรียนคณะที่เราต้องการได้แล้ว
อืม
หรือเรียนจนจบแล้วเรียนเพิ่มอีกใบหนึ่งก็ได้
อืม
อีกวิธีหนึ่งที่บอกว่ามีสองเส้นทางก็คือ ถ้าเกิดยังคิดอะไรไม่ออก เราอาจจะเอาเวลานั้นน่ะทำงานเก็บประสบการณ์ไปก่อน
อืม
ทำงานอะไรก็ได้ครับ ทำหลายๆอย่างเลยเพื่อหาประสบการณ์ของเรา จนเรารู้ว่าเราชอบอะไร แล้วพอถึงจุดจุดหนึ่งปุ๊บ เราตัดสินใจได้ เราค่อยเลือกเรียนที่ที่เราอยากเรียน คณะที่เราอยากเรียน
เหมือนกับเป็นการหยุดไปประมาณปีหนึ่งเนาะอะไรประมาณนี้เพื่อไปทำงานหาประสบการณ์หาความรู้ทั่วไป
ใช่ ใช่ครับ อืม
เพื่อที่เราจะได้ตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่าจริงๆแล้วเราอยากไปทางไหนกันแน่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ก็จะมีประเด็นที่บอกว่าถ้าจำเป็นต้องเลือกเลยเนาะก็อาจจะมีวิธีการบังคับด้วยการสำรวจตลาดหรืออะไรก็แล้วแต่ก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ
อา ครับ จริงๆต้องบอกว่าทุกวันเนี้ยเรามีแบบทดสอบออนไลน์อยู่ในอินเทอร์เน็ตมากมายเลยที่เป็นทั้งแบบทดสอบบุคลิกภาพเนาะเป็นทั้งแบบทดสอบอาชีพที่เราเหมาะสมอาอะไรพวกเนี้ยครับ
อืม อืม ความชอบนิสัยต่าง
สามารถหา หาลองเล่นลองทำในอินเทอร์เน็ตได้
ๆอืม จริงๆมันโอเคมากๆนะครับที่เรารู้ตัวเองว่าเรายังไม่รู้ว่าเราจะเลือกอะไรมันไม่ได้เป็นสิ่งผิดน้องๆหลายๆคนที่จบม.หก แล้วยังไม่รู้เนี่ยอย่าเพิ่งรู้สึกว่ามันเป็นความผิดพลาดผิดหวังล้มเหลวในชีวิตขนาดนั้นมันไม่ได้เป็นอะไรเลยครับจริงๆมันดีด้วยซ้ำที่เรารู้ตัวเองว่าเรายังไม่เลือกอะไรเพื่อที่เราเนี่ยจะได้หาโอกาสหาวิธีคิดหรือว่าวิเคราะห์จริงๆว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว เราชอบอะไรกันแน่ก่อนที่เราจะเลือกมั่วๆหรือว่าไปในทางที่เราไม่ได้มีหลักเกณฑ์อะไรในการตัดสินใจเลยการรู้ตัวเองเนี่ยสำคัญมากๆไม่ใช่ว่าเฮ้ยตามเพื่อนตามที่บ้านบอกอ่ะเอาตามนี้ละกันเอ้ยคะแนนตรงนี้ผ่านซึ่งมันก็จะมีผลกับในอนาคตการที่เราสำรวจตัวเองต่างๆไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราชอบเนาะเหมือนที่คุณเลียวบอกหรือว่าเราใช้เวลาไปแล้วมีความสุขกับอะไรหรือแม้กระทั่งการหยุดไปหนึ่งปีเพื่อหาประสบการณ์หาความรู้แล้วก็ตัดสินใจที่แน่นอนเนี่ยก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีนะครับดังนั้นใช้เวลาในการตัดสินใจให้มันคุ้มค่าที่สุดนะครับการที่เราเสียเวลาไปปีหนึ่งเวลาเราไปเรียนเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราอายุมากกว่าเพื่อนหนึ่งปีแต่จริงๆไอ้หนึ่งปีที่เราเสียไปครับมันเป็นการค้นหาตัวเองมันเป็นการหาประสบการณ์เดี๋ยวนี้ประสบการณ์มันก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันในการทำงานเราไม่ได้เสียอะไรไปยกเว้นว่าเราเราแค่นอนอยู่กับบ้านเฉยๆโดยที่เราไม่ได้ค้นหาตัวเองก็อีกอาจจะเป็นอีกปัญหาหนึ่งนะครับเราก็ต้องใช้เวลาหนึ่งปีนี้ให้คุ้มนะครับเพิ่มอีกประเด็นหนึ่งเนาะก็คือ เวลาเราไม่แน่ใจครับแน่นอนเราอาจจะมี list ความชอบหรืออะไรก็แล้วแต่คือถ้าเราไม่รู้เลยอะแต่ถ้าเรามีแบบ scope หรือว่าเรามีแบบ list ที่เราคิดว่าสนใจหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับลองไปพูดคุยกับเพื่อนหรือว่าพี่น้องที่อยู่ในสายอาชีพนี้ว่าเออจบไปแล้วทำอะไรมีความสุขทำงานอะไรประเภทไหนหรือจริงๆถ้าไม่มีก็ลอง search หาข้อมูลดูก็ได้นะครับสุดท้ายที่ผมอยากจะย้ำก็คือสุดท้ายถ้าเราตัดสินใจผิดนะครับถ้าเราตัดสินใจผิดว่าเออเราเลือกอันนี้ไปแล้วเราไม่ได้มีความสุข เราต้องเปลี่ยนสายอาชีพงานหรือว่าเราเรียนไปแล้วปีสองปีเราไม่มีความสุข ผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วว่าการเรียนไปแล้วมันก็จะมีผลประโยชน์บางอย่างที่เราได้มาหรือแม้กระทั่งการเรียนจบไปแล้วแล้วเราไปเปลี่ยนสายอาชีพอาจจะทำไปแล้ว สองสาม ปีแล้วสุดท้ายเราไปทำอีกอาชีพหนึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหาย เวลาในชีวิตนะครับมันมีอีกเยอะมันมีอะไรให้เรียนรู้อีกเยอะเนาะบางทีเราไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องเดียวไปเลยเนาะหลายๆอย่างมันสามารถเป็นประสบการณ์อะไรในชีวิตได้ดังนั้น ถ้าในอนาคตมันจำเป็นต้องเปลี่ยนสายงานจริงๆครับอย่ากลัวที่จะเปลี่ยนอะไรในอนาคตที่ทำให้ตัวเองมีความสุขแล้วก็ดีกับตัวเองครับ